สาวน้อยหมวกแดงนะครับ พร้อมนะครับ
ธงเขียวขึ้นแล้วครับท่าน อันข้อมูลนั่นผู้ที่เขียนมาเนี่ยก็เบิ่งอายุผู้อ่านเด้อ คุ้มเกตสิริ คุ้มเกตสิรินะครับ ตามด้วยโมเดลออโต้คาร์
โอ้โห โอ้โห โอ้ กางครับ ร่มกางครับผม เรียบร้อยครับ ร่มกางสมบูรณ์นะครับเนาะ
บั้งไฟลอยลม ชมท่านผู้ชมนับ จุดแล้วครับท่าน คุ้มเกตสิริ
คุ้มเกตสิริครับ
ตัวนี้เป็นสูตรม้าบินนะครับ ขี้เกียไม่ใช่ปุ๋ย มันจะถีบแรง ฟังเสียงนะครับ ร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ รุ่นตะกี้นี้เป็นสูตรขี้เกียนะครับ
อรุณเบิกฟ้า ทำเวลาได้ 351.23 วินาที
ครับ เข้าเลยนะครับ สำหรับกุฏิน้อยลอยฟ้า ศิษย์วัดป่า ตามด้วย ราคาคุย ขยับออเดอร์ เพราะว่าปีนี้ฮวดกว่าเก่านะครับ บางมี จุดแล้วครับท่าน
หนึ่งเดียวในโลกขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าสามบั้งแล้วยังไม่ยอมลง มีที่เดียวก็คือบุญบั้งไฟวัฒนธรรมผู้ไทย บั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดหว้านี่แหละ
ถอยออกมาเลยครับ ถอยออกมาเลยครับ
บั้งนี้สูตรปุ๋ยเร่งนะครับ บั้งนี้สูตรปุ๋ยเร่ง
เร็วๆ เข้าบังเกอร์ได้
ยงยงเอายงเอานี่ไปยง
ความเร็วเด้อความเร็วเด้อ
เอาแล้วพี่น้อง วันนี้ตากล้องโปรดิวเซอร์ เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้ว
จะจุดณบัดต่อไปนี้
เพิ่นสิจุดแล้ว ต้องหลบเข้าในบังเกอร์พี่น้อง โอ้ เป็นปีแรกที่มา
ความเร็วความเร็ว
ลุ้นนำกันพี่น้อง
จุดแล้วครับท่าน
จุดแล้ว จุดแล้ว
มามามาเร็ว
ไปแล้วพี่น้อง โอ้ แต่ว่าตอนนี้ผมเข้าฮ่มก่อน ผมจะเป็นลมฮ้อนแฮง สุดยอดพี่น้อง เบิกฟ้าไปแล้วพุ้น โอ้ย เหินฟ้า เหินฟ้าไป สุดยอด สุดยอด เหินฟ้าพญาแถน
ร่มไม่กางใช่ไหมครับ เหินฟ้าพญาแถนร่มไม่กาง จุดแล้วครับท่าน รถไรเดอร์ก็ออก เหินไฟนะครับ คลินิก เสียงกึกก้องกัมปนาทนะครับ เรามาลุ้นต่อไป
อันดับการจุดที่ 41 นะครับ ที่ดาวเหนือ 2 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
โอ้ อ๋อ
ติดแล้ว
โอ้
แต่อีกหน่อยสักหน่อยไม่ได้
เรียบร้อยกลางแล้ว
มีท่านผู้ชมแจ้งมาว่า บั้งไฟตะไลที่อยู่บนท้องฟ้าอยู่สองบั้งกำลังทะเลาะกันว่าใครจะลงก่อนหรือใครจะลงหลัง
ว่ามีคุยหลายยานมันมีคือขึ้น หลังจากนี้ลูกชายล่าเข้าเลยนะครับ ลูกชายล่าลำดับที่ 44 ตามด้วย
โอ้ยบ้านนี้ FC หลายเว้ย
สิบเดียวราตรี
FC หลายเว้ย ไปไปไปออกมา
จุดแล้วครับท่าน วิ่งนะครับ นี่ลูกชายล่า
ขออนุญาตแจ้งเวลาอย่างเป็นทางการ ลำดับการจุดที่ 41 เทพดาวเหนือ 2
เป็นตะไลลายนะครับเด้อต้องใส่รถเครนรถจกนะครับไม่ยกขึ้นนะครับเนาะ มันบางไงก็ต้องใส่รถนะครับ ใส่เครื่องจักรมาใส่ยกนะครับเด้ออันนี้ตะไลลานนะครับ ตะไลลาน มันสองลานมั้งครับเนี่ย
ถ้าปลอดภัยเราดูใกล้ได้
ตะไลสองลานนะครับ
ไม่รู้ว่าจะปลอดภัย
พร้อมครับผม
จะจุดและต่อไปนี้ครับ ท่านสุภาพสตรีที่เป็นรอบเดือนของไทยมานี่
เรามาลุ้นต่อไปว่าตะไลสองล้านของเรานั้นเริ่มจากการสมบูรณ์หรือไม่ หลังจากแม่ธรรมนาถนี้เป็น ตีนตะหิวตราม้าบิน ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ พอที่เข้าได้บอกครับความยาวขนาด6 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 นิ้วครับท่านผู้ชม ล้มล้มล้มลุ้นลุ้นนะครับกลางไม่สมบูรณ์ 3 2 1 เริ่ม
โอ้เยี่ยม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 
โอ้โห สุดยอดชูมูด
อืม
ขึ้นจะเข้าแล้ว
พบกับระบบใหม่ทูมูฟ จุดเพื่อความปลอดภัย ขึ้นอย่างสวยงาม รอลุ้นว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่า ทำเวลาได้เท่าไหร่ สำหรับเจริญชัยพาณิชย์วงเล็บทูมูฟ
ครับเริ่มกลางสมบูรณ์แล้วเจ้าที่ทางเสร็จนะครับทยอยออกมาแล้วชาวค่าย หลังจากนั้นก็จะเหลือเฉพาะคนที่ทำการจุด โดยกติกามีอยู่ว่า ไม่เกิน2 คน จะจุดคนเดียวก็ได้ อีกสักครู่เราก็จะเห็นสัญญาณไฟ จุดแล้วครับท่าน จุดแล้วออกเลยนะครับ เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกลางหรือไม่
เป็นบั้งไฟตะไลแสนบั้งที่ 50 ศิษย์คัมภีร์ กำลังทะยานขึ้นสู่บนท้องฟ้าครับ
ครับเริ่มความสวยงามครับ
ความสมบูรณ์
คิดว่า จะทำลายสถิติเดิม กำลังนะครับธงเขียวเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากบั้งนี้นะครับ สายฝนศิลปะจอดเลยนะครับ สัญญาณไฟมาแล้ว จุดแล้วครับท่าน วิ่งออกมาครับ ครับ สายฝนศิลปะเข้าเลยนะครับ สายฝนศิลปะเข้าเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ ไม่มีใครล้ำเข้าไปใน
เป็นบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ
แต่ให้ท่านอยู่ในเขตที่ปลอดภัยก็แล้วกัน
ช่างบั้งไฟยังแล่นหนี ช่างบั้งไฟยังวิ่งหนี ผู้เอ็นข้างๆยังแล่นหนีเนาะ
ฟ้าวจุดเด้อ ฝนมาแล้วเด้อ
เป็นบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ไฮไลท์ของงานนะครับ
หลังจากจุดบั้งนี้แล้วนะครับ ประกาศไปยังพี่น้องท่านไม่ต้องกลับนะครับ ตอนเย็นเรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพง จุดแล้วครับท่าน สำหรับการจุดบั้งไฟตะไล 10 ล้าน เราอนุญาตให้หมุนวงบั้งไฟได้ หมุนแล้ว เห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว
ดูว่าร่มตรงกลางสมบูรณ์ไหม สุดยอดสมกับการรอคอย สำหรับบั้งไฟ 10 ล้าน ประจำปี 2568 ปีนี้นะครับ
ไม่กาง ไม่กาง ลมบ่กางครับ ลมขาด ลมขาดนะครับเด้อ <coughs> ลมขาด ลมขาดนะครับ ลมไม่กางนะครับ ไม่ขาดนะครับ โอเค